ที่อุบลราชธานีครับเรื่องของพิษภัยยาเสพติดมาอีกแล้วหนุ่มเสพยาจนหลอนครับคลุ้มคลั่งวิ่งไล่กระโดดถีบหัวแม่ชี
อุ๊ย
แล้วแม่ชีเนี่ยท่านอายุ เก้าสิบห้า ปีสุดท้ายแม่ชีรอดมาได้เพราะว่าแกล้งตายครับ
เอาเหยียบเหยียบเอาเหยียบไป กุญแจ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  เอาเอาใส่ไป อยู่ว่าได้แล้วเมื่อกี้เนี่ยเอาไป
เรียบร้อยฮะนี่เป็นวินาทีที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ตระการพืชผลที่อุบลราชธานีเกือบสิบนายครับระดมกำลังการจับกุมนายนันทวัฒน์กิ่งสนอายุ สามสิบ ปีที่กระท่อมอยู่ห่างจากหมู่บ้านบ้านชาติที่อุบลราชธานีคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้เลยนะครับคือก่อนหน้าที่จะมาเป็นภาพนี้เนี่ยนายนันทวัฒน์คนนี้คลุ้มคลั่งจากการเสพยา
ค่ะ
ไปก่อเหตุกระโดดถีบหัวแม่ชี
โอ้
แม่ชีท่านอายุ เก้าสิบห้า แล้วนะแล้วแม่ชีก็ไม่ได้ทำอะไรให้นะครับยืนกวาดลานวัดอยู่ ที่วัดสะบัวจนแม่ชีบาดเจ็บจากนั้นเขาถือมีดปลายแหลมและหนังสติ๊กวิ่งมาที่ทุ่งนาแล้วเอาหนังสติ๊กเนี่ยไล่ยิงใส่รถชาวบ้าน
อืม
จนกระจกรถชาวบ้านแตกเสียหายตำรวจมาถึงก็รีบปิดล้อมแล้วก็เข้าจับกุมนะฮะพบว่านายนันทวัฒน์นี่ตามตัวเนี่ยมีรอยกรีดเลือดโชกไปทั้งตัวด้วยนะ
โอ้โฮ
ไม่รู้กรีดตัวเองหรือเปล่านะฮะและนี่คือรถชาวบ้านที่เสียหายโดนหนังกระติกยิงนะครับไปคุยกับแม่ชีกันหน่อยครับ
เออ
แม่ชีอยู่ในอาการหวาดผวาเล่าทั้งน้ำตาโอ้น่าเห็นใจเหลือเกิน
อายุเยอะแล้วด้วย
เกือบร้อยปีเลยนะครับบอกว่าเธอกำลังกวาดลานวัดเห็นนันทวัฒน์วิ่งมาเหมือนคนคลั่งเนี่ยเธอเห็นท่าไม่ดีก็หนีไปที่หน้าวัดปรากฏนันทวัฒน์วิ่งตามมาถีบทำร้ายต่อเนื่องแม่ชีบอกรอดมาได้เพราะว่าแกล้งตายครับ
อืม
ฉันก็เบิงเขาเดินมันเป็นปกติไหมเขาก็บ้างไม่กลัวฉันก็วิ่งวิ่งเขาก็วิ่งตามฉัน
เออ
ฉันฉันเหนื่อยฉันก็ได้ค่อยๆไปเขาก็กระโดดถ้ำหัวฉันถ้ำหลังฉัน
กระโดดถีบหัว
ถีบ
ถ้ำสุวรรณ
กระโดดถีบหัว
ครับ ถีบหัวเลยเนาะครับ
ทั้งตัวเลยเขาถีบ
อืม
เขา เหยียบหัวฉัน
อืม
เหยียบข้อฉันฉัน
ตอนตอน
เออ
ฉันติงว่าไม่เทศว่าเป็น
เออ
เขาบอกว่าตายเลยล่ะไปไปไปตายเลยเขาบางที่
เออ อ๋ อ
ฉันฉันบอกขั้นตายเดี๋ยวฉัน
อืมอืมอืม
ฉันก็
แกล้งตายใช่ไหม
ก็ก็ก็ทำท่าตายนะ
แต่ แกล้งตาย
โอ้ คือคือแม่ชีเนี่ยแกล้งตายใช่ไหมไม่นั้นมันก็จะตี่
จะมามันไหนมา ใช
ต่อเนาะ
โอ้ดูฮะแล้ว
โอ้โฮดู
แม่ชีเล่าไปร้องไห้ไปอ่ะ
สงสารนะคะ
ดูสิฮะแกล้งตายเลยรอดมาได้แล้วท่านอายุเก้าสิบห้า
อืม
แล้วนะ
ค่ะ
ไม่น่ามาโดนแบบนี้เลยนะครับการจับกุมนายนันทวัฒน์ครั้งนี้ถามว่าใครเป็นคนแจ้งความพ่อแม่ของนันทวัฒน์
โอ้
คือเขาไม่ไหวแล้วเหมือนกันดูสภาพคุณพ่อคุณพ่อบอกกลุ้มใจมากเลยฮะเพราะว่าลูกชายติดยาเสพติดจำพ่อแม่ตัวเองไม่ได้อะ
อื้อฮือ
คลั่งอาละวาดกรีดแขนตัวเองทำร้ายพ่อแม่ทำร้ายชาวบ้านย้อนกลับไปปี หกสอง เคยถูกจับคดียิงปืนในที่สาธารณะ จับติดคุกไปสามเดือนออกจากคุกมาติดยาเสพติดอีกชอบมาขู่ขอตังค์ร้อยสองร้อยทุกวันไปซื้อยาเสพติดพ่อแม่ไม่ให้ก็จะอาละวาดคุณพ่อคุณแม่บอกว่าวันนี้ยอมแพ้กับลูกคนนี้แล้วตำรวจจับไปเลยไม่ต้องปล่อยมาอีกครับ
เพิ่งว่าเป็นหนักนี่แหละช่วงสองเดือน มาหนักแห้ง
มันไป
การเพิ่งว่าเป็นหนักนี่แหละช่วงสองเดือนนี่แหละค่ะมาหนักแห้ง
มันไปซื้อแถวไหนล่ะ
โอ้ยก็บ่ฮู้นะค่ะก็บ่จักคือกันมาคูเอาเงินคันบ่ให้ก็บ่ได้ก็ต้องให้ คูเงินแล้วก็ไป จักไปไสบ่จักคือกันถ้าบ่ให้ก็คือคือผู้ผู้น้อยก็คือระวังอยู่ยาก
โอ้ยผมยอมนะผมกินบ่ได้นอนบ่หลับหรอกนะยามคืนก็ไม่ได้นอนเลยและรักษาแต่ตัวเจ้าของย่านเขามาทำลาย
ย่านย่านฮอดลูกเจ้าของ
ย่านฮอดลูกเจ้าของ
ดูสิฮะกินไม่ได้นอนไม่หลับระแวงระแวงใครระแวงลูกตัวเองจะมาทำร้าย
โอ้ เนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดแล้วก็ซ้ำๆหลังจากโดนจับปล่อยมา
ครับ อืม
ก็มาก่อเหตุอีกติดยาอีก
ต้องบำบัดให้หายหรือไม่ก็จับติดคุกให้เข็ดนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม